สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาส้มช่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาเบิ่งมาส้มน้องกันพี่น้องป้าโธ่ พ่อใหญ่จ่อยเฮ็ดแล้วแหละ เนี่ยจืดมากกับหัวยำๆแล้วนี่ เพิ่นสิได้ปลูกผักปลูกบักถั่วบักแตงเพิ่น แต่พี่น้องเอ้ย สิปลูกบักพริกแน่ในหัวโพน เอ้าพ่อเจ้าว่าสิเฮ็ดบ่ฮอดพริกคือบ่เฮ็ด
มึงให้เอาบอลคืนนู่นเห็น มันติดทุกคน น้ำฟ้าก็ปลูกแล้วพุดแล้ว
อ๋อ เขาบางตุกลูกนี่เนาะปลูกคุดอีกเนาะนี่ บางนู่นจะปลูกบักพริก แม่น ไก่เฮือนดีพี่น้องเอ้ย คนจังบ่หลักถ้าไม่ปลูกไก่คนหลักได้ ของมึงอันนี้คน บางทีเฮาบ่อยู่บ่เห็นเนาะเขาก็เก็บไว้กินหั่นแหละ แม่จอยเพิ่นเห็น เพิ่นเห็นออกมาฮอดพี่เนาะ แล้วยังว่าแดดๆพอก็เฮ็ดบ่ได้เซา ท่านเฮ็ดยามแลงมันก็ห่มมาเด้นี่แบบไปคูดตอนตากแดดแฮงก็เมื่อยเนาะ แท้ๆเนาะ สุดท้ายก็แล้ว
ว่าเบิ่งจะมาแต่ท่าน ว่าหวยดิ หน้าตะทุนเขาตะทุนบ่ได้ เออแต่สามเนี่ยคือไว้แท้
มื้ออื่นบ่ได้ไปเฮ็ดบ่เติคนทาง
พอลงจักแต่พอ
อ๋อที่เพิ่นให้อ้อมนี่ก็กว้างเติบเลยพี่น้องเอ้ยผู้ทางในผู้
รถพี่ลง
สิปลูกหมักพริกเนาะกับผักอีก พอได้อยู่ได้กิน ยามแลงๆพี่น้องเอ้ยธรรมศาสตร์ คือบ่ตอกหมาดเอาเพาะ บ่ เออดึงมาในตึกงาคามนี่ อ้าวไปถิ่มสะเบียกผีกเลย ไปผีกมันอย่าจืดนี่แล้วนะ โอ้เบิ่งเขาไปเบิ่งสวนผักมันอย่าจืดพี่น้อง โอ้เพิ่นหดใหญ่ไว้เด้อทันละหดคู่มือนี่ เพิ่นหดคู่มือมันอย่าจืดเพิ่นดุคือยัง สีได้ตัดตาดมันเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ผักบัวผักกาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นหวานใส่กันนี่เนาะบ่แล้วเฮาก็ลกกินโลด ผักบัวนี่ ผักบัวน้อยเด้อพี่น้องบ่แม่นผักบัวเลยได้ ผักบัวน้อยหอมๆมันเด้ เพิ่นปลูกนี่เป็นผักหนอกบ้านพี่น้องผักหนอกน้อยใบบัวบกหั่นเด้ บ้านเฮาเอิ้นผักหนอกเนาะอยู่ไทยสิเอิ้นใบบัวบกเนาะ ต้นน้อยๆนี่เป็นยาพี่น้องเอ้ย เอาไปต้มกินหางมันก็ได้แซ่บ อันนี้เป็นผักหอมเปาะนี่เฮาเบิ่ง <laughs> บ่มีหมองปลูกเด้น้อยๆเพิ่นก็เลยเฮ็ดทางนอกหั่นเด้พี่น้อง บ่อนทางนอกจังกว้างเนาะจังได้หว่านน้าใหญ่ๆแน่ อันนี้สิเป็น ที่เห็นนี่สิเป็นต้นงาเด้อพี่น้องต้นงาขาวเนาะ แม่จื้นเพิ่นมักปลูกงาเนาะไว้ใบเนียน ใส่ไว้อันเนียนใส่หยังก็ได้แล้วก็สุปหน่อไม้สุปเห็ดเนาะ เพิ่นมักปลูกไปแบบนี้ได้แม่จื้น หัวข่าเพิ่น แล้วก็สิเป็นผักซีพี่น้องผักซีลาว ต้นผักซีลาวเนาะ อันที่เป็นดอกก็เป็นเอิ้นหมักถั่วแห่พี่น้อง กำลังเป็นดอกหมักถั่วแห่ที่แบบว่าเฮาตำกินเมี่ยงเด้ซอยหัวข่านี่นี่ ลำข่านี่ตำยุบโอ้ยแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ปลูกได้แต่ยามแล้งพี่น้องเอ้ยถ้ายามพ้นน่ะก็น้ำท่วมเต็มเบิดแถวนี่ มีแต่ต้นงาเพิ่นหลาย ต้นงาเพิ่น ต้นหมากม่วง มะม่วงน้อย เป็นดอกหักหล่นเบิด บางยามแล้งบางใด ต้นเตี้ยเกิน <coughs> ตัวนั้นก็สิเป็นคิงบ้านพี่น้องเอ้ยใส่ป่นกบป่นปลาเนาะ ใส่ลาบเทา หอม ในห้างอันนี้เพิ่นก็สิเป็นผักหอมเนาะหอม เสริมต้นผักพริกแล้วก็ ต้นผักแพรวเนาะ โอ้ยไก่มาสะเขามาใหญ่จื้อแล้วนี่ ไก่ตัวได้เด้เนาะ ปลาโททำไมใหญ่จื้นเห็นนี่บอกให้ว่าเอาเลยนี่ ตายแหละ มันสิต้มไก่พญายจอยแล้วนี่ นี่ต้นนี่แม่น้องอันนี้มักหมากกินกับข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย ไก่เห็ดหักเลยเบิ่งเบิ่งสิดึงนิบใหม่ก่อน เห็ดหักเลย มาโซนนี่กะ โดยลูกสาวเลยกะลูก มาเบิ่งพ่อน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย เพิ่นสีดน้ำเขาปล่อยไว้โลดพ่อเนยเอ้ย
ไปดีพี่น้อง เอาน้ำเอาดินเข้าแล้วก็เอาน้ำใส่หน่อย
แม่น
ให้มันแน่นเนาะมันเทพื้นได้ บ่มไว้
แม่น ปล่อยใส่กลางเลยพ่อเนยน้ำ สีใส่ข้อมือพี่น้องเอ้ยจัก3-4มื้อพุ่นแหละเนาะมันจังสิแหน่เนาะจ้ะว่า แล้วก็ดินมาใส่อีก <laughs> สีดน้ำใส่ ให้ดินมันแน่นให้มัน แน่นหนาเนาะ ถ้าบ่สีดน้ำใส่พี่น้องเอ้ย ท่านสิไปเฮ็ดแบบว่ามามื้อเดียวแล้วสิมาเทพื้นคือเขาเฮ็ดนะโอ้ย บ่ได้แล้วมันบ่แน่นบ่หนาเฮาก็สีดใส่เรื่อยๆจักมื้อใดสิเทเขายังบ่ฮู้เนาะ เฮ็ดให้มันแน่นไว้ก่อน เนยมาเล่นน้ำน้ำพอเด้อเนย เอาใหม่เอาใหม่ลูก ป้าสบายดีปะลุงงามๆสบายดีปะลุง
ป่าลุง
เลยอีหลาเฮ็ดหยังลูก เล่นขี้ต้ม โอ้ยคือปิ่นลังใส่ได้นะเจ้านี่เนาะ อีหลา ปิ่นลังสปาลุงให้นะได้อะน่ะ
ไปฟังเพลง ไปฟังเพลงเลย เด้
<laughs>
ว่าไง
อาโน่เล่นขี้ต้มโอ้ย เออพอน้อยสีน้ำใส่แล้วนั่นนั่นนั่น นั่น เปิ้ลอยากวีขี้ต้มใส่อีก
เรียกที่ตัก ที่จะลด
โอ้มันจะเข้าเออ เล่นขี้ต้มดิ มาปล่อยไว้นะเพราะมันบ่นั่นดอกบ่คุ้งพื้นเออจังหน่อยจัง จังปิด หาเนยแม่ขี้ต้มก่อน พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วก็สิขอลาพาจากพี่น้องไปเด้อคลิปหน้าพบเพาะกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางน้องอาเนยเด้อสบายดี
บ๊ายบาย
ก้มหัวลงกันลูกก้มหัวลง
บาย บาย
จุบๆบ่กล้าเอามือใส่ปากเลยพี่น้อง <laughs> บ่มือมีขี้ต้ม สบายดี
สวัสดีพี่น้อง